เมื่อกี้ก็เอาแอปเปิลแล้วก็ขนมปังมาแขวนไว้ให้น้องนกนะจ๊ะ ที่พุ่มไม้บนแปลงป่ากระเทียมจ้ะ โอ้คิเลภาพนี้สวยมากเลยครับเนี่ย สวัสดีครับคุณคุณ คิเลกับแม่หอมพากันเข้าสวนครับวันนี้ บ้านสวนสวีเดนทางตอนใต้นะครับ อากาศพอดีพอดีจ้ะอากาศอยู่ที่ศูนย์องศานะคะ ไม่บวกแล้วก็ไม่ลบจ้ะ ฟินมากแสงแดดแรงมาก แสงแดดแรงทำอะไรกันดีครับคิเล โอ้โหได้ออกมาวิ่งในสวนอีกแล้วครับ บรรยากาศสุดฟินเลยค่ะ อ่าพาคุณคุณมาดูแปลงดอกทิวลิปเหรอคะ ถ้าเราออกมาในสวนเนี่ยเขาก็จะชอบมาอยู่ในจุดนี้แหละจ้ะคือเขาอยู่ที่สูง เขาจะมอง ดูรอบๆว่าเขาจะปลอดภัยไหม ระวังตัวเขาจะ หน่อดอกทิวลิปขึ้นสูงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ โหมาเยอะเลย นี่นะคะ ดอกทิวลิปหรือว่าดอก ทูลโพนค่ะ อีกไม่นานจ้ะ ดอกก็จะบานสะพรั่งหลากหลายสีหน่ออ้วนๆเลยพี่น้องเห็นไหมคะ นี่โอ้โห ดูค่ะมองเห็นชัดเลย โหมีความสุขมาก ได้เจอแสงแดด คุณเลมโบบอกจะออกข้างนอกกันเหรอไหวไหม โถไม่ไหวได้ไงรอโอกาสนี้มานานแล้วจ้ะ เมื่อวานก่อนนี้ยังอากาศติดลบสิบสอง โหนู่นค่ะ ทิวลิปแทงนอขึ้นเพียบเลยอะ ฮะลูก โหอีกไม่นาน อีกไม่นานดอกไม้ก็จะบาน เต็มสวนครับ โอ้ ได้ภาพสวยอีกแล้วครับน้าออนอรไทยบอกว่าโอ้ยคิเหล็กเข้าสวนมาได้ ภาพสวยมาฝาก เอฟ ซี อีกแล้ว นี่จ้ะ ดอกทิวลิป ขึ้น เอ้ยไม่ใช่ดอกทิวลิปนอทิวลิปค่ะ ขึ้นมาเพียบเลยค่ะพี่น้องเหมือนหน่อไม้ ไล่ ที่มันผุดขึ้นมา เนี่ยดูค่ะ อือหือ นี่ หน่ออ้วนๆเลยค่ะ โอ้โห อันนี้ยังไงเนี่ยมายังไงโอ้โหดินยังแข็งอยู่เลยค่ะ ว่าจะถม นี่ค่ะนี่ ว่าจะถมดินสักหน่อยแข็ง โหด้านโน้นจ้ะ ขึ้นเพียบเลยพี่น้อง โอ้โหภาพสวยครับคิเล เรามาดูดอกกุหลาบพันปีของเราหน่อยจ้ะ ถูกแสงแดดแบบว่าโอ้โห สดชื่นขึ้นมาเลยค่ะ อืม ดอกอวบดอกดอกอ้วนสดชื่นเลยค่ะ หวังว่าหิมะคงไม่มา อีกละลอกใหญ่นะไม่งั้นจะเฉาเดี๋ยวไม่มีภาพสวยๆมาฝาก เอฟ ซี ปีที่แล้วยังเหลือ ให้เห็นว่าเขาเสียหายอย่างมากจ้ะเนี่ย กุหลาบพันปีหรือว่าโรสโดเดนรอนนะคะ ตอนนี้ก็ ตัวอยู่ในสวนค่ะใจอยู่ในทานน้ำ เสียงดังซัดซ่าน เพราะว่าเมื่อวานนี้ ตามที่บอกไปนะมีหมอกหนา แล้วก็ฝนตก พรำๆทั้งวัน มันก็ทำให้น้ำใน ทานเยอะขึ้นมันก็เป็นโอกาสให้เราได้ ไปลอกคลองหรือว่าทำความสะอาดนั่นแหละได้เอาใบไม้ เก่าๆเน่าๆให้มันไหลตามทานน้ำไปจ้ะ เพราะว่าในช่วงที่มันสวยงามมันก็จะได้เป็น น้ำใสๆไว้เป็นจุดรีวิวให้กับพี่น้องได้ชมนะคะ เอ่อขออนุญาตเก็บภาพก่อนนะ วันนี้ก็จะทำความสะอาดในรั้วในสวนนี่แหละจ้ะ ค่ะแต่ว่าก็จะทำ ก็แต่ว่าก็จะเก็บภาพก่อนไม่งั้นเดี๋ยวแสงมันไม่มีให้เราได้เก็บจ้ะ ไปไหนดีลูก คิเหล็กครับไปไหนดีครับ พาคุณคุณไปตรงไหนดีนะ มองมุมกว้างหน่อยนะคะ ต้นเมเปิ้ลนะ ใบร่วงหล่นลงมาเราไม่ได้เก็บกวาดออกเขาก็ เน่าอยู่ในสวนนี่โอ้โหเป็นแสงอาทิตย์จ้ะ โหมุมนี้สวยมากเลยค่ะ เมื่อกี้ก็เอาแอปเปิลแล้วก็ขนมปังมาแขวนไว้ให้น้องนกนะจ๊ะ ที่พุ่มไม้บนแปลงป่ากระเทียมจ้ะ โหขี้เหร่ภาพนี้สวยมากเลยครับเนี่ย คนเมืองหนาวพี่น้องจ๋าเห็นแสงแดดก็ สดชื่นแล้วจ้ะ เมื่อเช้านี้นะ ถ้าคุณแลมโบ้ไม่ห้ามไว้นะ <laughs> คงจะเสี่ยงลงไปเก็บภาพเพราะว่าเวลามีแสงอาทิตย์มา มันมากระทบกับความหนาวมันเกิดไอขึ้นมาจ้ะไอควันขึ้นมาแบบว่า สวยมาก <laughs> ค่ะ อืม แสงค่ะ แสงแรงนะคะแรงจนคุณเลมโบ้บอกว่า ดูในแอปอะไอ พลังงานแสงอาทิตย์ของแกมันขึ้นมาหลายวัตต์เลย ป่ะพาคุณคุณไปไหนดี คุณครับอีกไม่นานนะครับ แปลงผักเล็กๆของแม่หอมตรงนี้มันจะเคี้ยวขจีไปด้วยผัก นานาชนิดจ้า หนาวขนาดไหนก็คิดดูจ้ะ เป็นน้ำแข็งขนาดนี้ค่ะ ใช่ แครอทค่ะด้านบนก็หัวช้ำๆนะ ด้านล่างกินได้นะคะ กินได้ ลูกชายแอบไปกินอาหารอยู่ในเรือนกระจกจ้ะ โอ้ แก๊สเลิกนะคะ แก๊สเลิกหรือว่าหอมป่าค่ะมาแล้ว กินทั้งใบค่ะโชว์ทั้งดอกนะคะแต่ไม่มีหัวนะคะมันจะเป็นต้นเรียวๆเล็กๆไปเหมือนหอมแบ่งจ้ะ ออกมารับแสงอาทิตย์ชมมอสเขียวๆก็ชื่นใจแล้วพี่น้องจ๋าดูค่ะ โอ้โห ดูมอสหลากหลายสีนะ ว้าว นี่ค่ะ ความหนาวเย็นขนาดนี้เลยนะ นี่ก็อยู่ในมุมนี้นะคะ อีกหน่อยน้องโนราก็จะ ปีนขึ้นก้อนหินนี้เก็บ ลูกเชอรี่จ้ะข้างๆนั้นก็คือเชอรี่นะอ่ะไปดูขี้เหร่ก่อน ฮ่าขี้เหร่ ขี้เหร่โชว์ความน่ารักอีกแล้วครับคุณคุณ มีความสุขเขาอะ ปีนี้มีความสุขมาก มาดูน้องปลาทีไรเขาก็ ไม่โดนนกจิกเหมือนทุกปีนะคะ ทุกปีเวลาน้ำลดมาเนี่ยเราจะมองเห็น น้องโดนจิกตายหลายตัวเลย นี่ก็ยังซ่อนอยู่ใต้น้ำแข็งนะคะ แล้วก็หมั่นมาดู ไอ้ท่อน้ำนี่แหละไม่ให้น้ำเขา หยุดไหลนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวปลาจะไม่มีออกซิเจนจ้ะ ระวังแนทอันดึงไม่ได้นะ อันนี้คือด้านด้านล่างเป็นน้ำแข็งล็อกไว้นะ เนี่ยค่ะ มองในบ้านก็จะเห็นน้ำไหลวิบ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 ค่ะ โอ้โห สุดยอด ค่ะคุณคุณไปไหนดีครับ มาก้มก้ม อ่ามา มาตรงนี้มาตรงนี้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้วิ่งตุดบิดอีกแล้ว ไปลูก โอ้โห แสงสวยจังเลย ไปเดินเดิน ไปไหน เข้าสวนเหรอครับ อ่า เข้าสวนก็เข้าไป เข้าสวนไปละ คงจะเข้าไปหลบหนาวกับพ่อวันนี้ พ่ออยู่บ้านนะคะ ให้ดูแลเรื่องฟืนจ้ะ เข้าบ้านไปก็จะได้มี มีฟืนอบอุ่นอบอุ่น อันนี้เป็น เอ่อ ดอกหยาดน้ำผึ้งนะคะ เริ่มแตกใบแล้วนะคะ ทุกคนดูค่ะ โห แตกใบอ่อนแล้วค่ะ นี่หยาดน้ำผึ้ง หรือว่าคาปิฟูนนะคะ โห มาเต็มเลยค่ะ คิเลเข้าสวนไปละพี่เนาะ โห หนูเล่นมาแบบตกใจอ่ะฮะ เมื่อกี้วิ่งจะแม่ทำไม ตกใจเนี่ยโอ้โห ใจสั่นไม่หายเลยโดนแมว จ๊ะเอ๋เนี่ย มาแอบอยู่ใต้ต้นไม้ พอเรามาถึงวิ่งมาใส่จะเข้าบ้านเหรอลูกหืโอ้โห มาแอบจ๊ะเอ๋แม่ตกใจหมดเลย แล้วก็กวาดน้ำ อยู่ดีๆมาบังใต้บังต้นไม้ใหญ่จ้ะพอมาใกล้ๆโอ้โหวิ่งพรวดเราก็คิดว่ากวางวิ่ง หนีมาใส่คน จะมาดู ดอกไม้สวยงามที่สีเหลืองๆริมธารนะคะในกลุ่มนี้คือหอมอำปลูกไว้นะปลูกเขาไว้ย้ายมาจากด้านด้านล่างจ้ะปลูกเขาไว้แล้วก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ที่คนไทยพาเรียกว่าเออ ใบบัวบกใบบัวบกฝรั่งนั่นแหละค่ะ แต่ว่า มันมีพิษนะคะตามที่คุณย่าเล่าบอกว่ามันมีพิษทั้งรากทั้งใบทั้งดอกเลยค่ะแต่ว่า คนไทยเขาก็กินกันซึ่งคนที่เขารู้จริงเขาก็จะรู้ว่าช่วงไหนที่มันมีพิษหรือช่วงไหนที่มันกินได้นะแต่ว่าหอมไม่เคยกินค่ะ เขาแตกขึ้นมาแล้วจ้ะ ก็คล้ายๆกับ เอ่อกอบัวเล็กๆที่มันจะผุดขึ้นมาจากน้ำนะคะ แล้วก็อีกหน่อยมันก็จะเหลืองเต็มเลยค่ะ วันนี้ก็ รับความสดชื่นไปเต็มๆเลยพี่น้องจ๋า ไม่หนาวนะคะไม่หนาว อากาศ ศูนย์องศานี่คือมีแสงแดดแบบนี้เราอุ่นนะคะแล้วก็ อีกไม่นานค่ะดอกไม้จะเต็มตลิ่งนะ ตอนนี้ก็คือ เขาก็จะผุดขึ้นมาเหมือนถั่วงอกเลยเห็นไหมคะเนี่ย นี่คือเบี้ยเบี้ยดอกวีสิปานะคะ วีสิปาค่ะถ้ามันมาหลายๆดอกหลายๆสีเขาก็เรียกว่าวีสิโป อ่านออกเสียง สวีเดนนะคะ ออกเสียงพูดแล้วก็ อ่านอ่านให้มันถูกก็คือ วีสิโปค่ะ พออากาศดีรถลาก็เริ่มวิ่ง อ้าว <laughs> เจ้าขี้เหร่ยัง นั่งตัวเหลืองอยู่ตรงนั้นค่ะ สงสัยอยากจะเข้าบ้านแล้วค่ะหอมก็อยู่ในสวนนานแล้วนะคะ นี่จ้ะพี่น้องดูค่ะเบี้ยดอกไม้ เขาก็จะมาเหมือนกับหัวกระชายนะคะไม่ได้มีรากลึกอะไรนะเนี่ยเขาก็จะเป็นกระท่อนกระแท่นแบบนี้แหละค่ะเนี่ย มันเยอะมาก เยอะมากเต็มผืนสวนของเรานี่แหละ ยังมีกิ่งไม้แล้วก็ใบหญ้าที่มัน ไหลมา ปิดปิดตันๆอยู่ค่ะแล้วก็ทยอยเอาออกไปเนาะ เพราะว่า ให้มันไหลไปเพราะว่าดอกไม้ของเราพร้อมที่จะเบ่งบานนี่ไงมาใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย ซูมหน่อย นี่เลยค่ะนี่ นี่ค่ะ สดชื่นมากพี่น้องเดินเข้าหาธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติไม่เคยทำร้ายเรานะ มีแต่ได้กำไรและได้กำไรค่ะสูดอากาศบริสุทธิ์ นะคะ อืม พี่เหลเข้ามา เมื่อกี้บังอยู่ต้นไม้ต้นนี้แหละพี่น้อง หอมก็กวาดกวาดไปตกใจหมดเลยค่ะ มาลูกมา โอ้ยสดชื่นแท้ๆ พี่เล ก็แมนฮะก้มก้ม ไปละพี่น้อง อาการแบบนี้คือคงอยากจะเข้าบ้านน่ะแต่ก็ไม่ไปหาพ่อนะ เขาไปเรียกพ่อก็ได้เห็นเราอยู่ในสวนก็อยากจะ เข้าสวนมาจ้ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้หลายๆท่าน รับความสดชื่นไปพร้อมๆกันนะคะบางท่านก็บอกว่าอาจจะหนาวนะเพราะว่าบ้านเรา ก็อากาศหนาวเย็นแล้วนะคะ ขนาดเมืองไทยยังหนาวเย็นนะคะ แล้วสวีเดนจะขนาดไหนนะ พี่น้องจ๋า ดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงทุกท่านนะคะ จากก็มีความสุขไปกับธรรมชาติที่สวยงามที่มีอยู่ล้อมรอบตัวเรานะคะ ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ เพราะว่าธรรมชาติมีแต่ให้กับให้นะคะ อันดับแรกก็คือให้อากาศที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็มีที่ให้เราได้ออกกำลังกายทำให้ร่างกายเราแข็งแรง สูดโอโซนเข้าปอดลึกๆนะคะ แล้วออกกำลังกายโดยการทำงาน แล้วก็สร้างสรรค์จากป่ารกๆให้มาเป็นจุดรีวิวให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักหลายๆท่านที่ชอบบรรยากาศบ้านสวนสวีเดนแบบนี้นะคะ และที่สำคัญธรรมชาตินี่คือ ให้ชีวิตอันดีงาม ก็เพราะว่าเราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเห็ดหรือว่าเป็นผลไม้ป่า และหรือเป็นวัชพืชที่เรากินได้ขายได้ แล้วเราก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ คือการปลูกพืชผักกินตามธรรมชาติ เป็นพืชผักที่ไร้สารไร้ยาด้วยนะคะ ธรรมชาติมีแต่ให้แต่ให้ หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้ผู้ชมมีความสุขไปกับชีวิตยึดติดธรรมชาติของเรานะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมกับคิดเหลขอเข้าบ้านก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ